ทองหลางน้ำที่คุณอ้อขายมีหนามไหมครับ อัดเป็นคลิปให้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบนี้ใช้มือลูบได้นะคะเพื่อนๆ ไม่แหลมนะคะ ผิวคล้ายๆกับผิวของหนังคางคกเนี่ยค่ะเพื่อน นะคะ บางต้นเขาก็เรียบนะ บางต้นก็เรียบ แต่บางต้นก็มีตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ย เหมือนคนเป็นหูดอะ <laughs> คล้ายๆกับ หนังคางคกคล้ายๆกับคนเป็นขี้หูดอะ แต่ตัวอ้อปีนได้นะเพื่อนๆ ปีนได้เพราะว่าอ้อปีนตัดกิ่ง ทองหลางน้ำขายให้กับเพื่อนๆที่สั่งกิ่งพันธุ์เข้ามาอยู่นะคะ ที่เขาชื่อทองหลางน้ำเพราะว่าน้ำท่วมไม่ตายนี่เพื่อนๆ ที่แปลงนี้ 365 วันใน1ปีเนี่ยเพื่อน มันท่วม 11 เดือนอะ ไม่ตายนะคะ ท่วม 5 ปีก็ไม่ตายเคยเจอมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย อ้อไม่เรียกว่าหนามแล้วกันเพื่อนๆ อ้อปีนได้ อ้อเรียกมันว่าปุ่มค่ะ เพราะทองหลางน้ำบางต้น ปีนไม่ได้ค่ะ หนามทิ่มตำตายเลยนะคะ มาดูดอกของเขากัน ดอกสีแดงแบบนี้ค่ะเพื่อน แดงสวย เมื่อก่อนนี้จะปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ทองหลางไม่ใช่แค่ปลูกกินยอดอย่างเดียว ก้านเป็นแบบนี้ที่เพื่อนๆถามกันว่าทองหลางน้ำคุณอ้อก้านแดงไหม ก้านเขาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน แต่บางก้านก็ขาว ส่วนยอดอ่อนนี้ก็คือลวกจิ้มน้ำพริก ใครสนใจอยากจะได้ก็ทักมา กิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย